วันนี้เดินทางมาที่โคราชชาวโคราชให้ความต้อนรับยังไงบ้างครับพี่แอน
แอนช็อกมากเลยค่ะ แล้วก็ เต้นมากเลยตอนนั้น มาที่เดอะมอลล์โคราชนะคะ ทุกคนต้อนรับแบบ excited แล้วก็ happy แล้วก็แอน happy เท่ากับทุกคนที่ได้มาเจอทุกคนวันนี้นะคะ แอนได้เก็บตัวไป 42 วันแล้วทำเพื่อชาวโคราชทุกคนนะคะ ก็ happy ที่ได้มาเจอทุกคนวันนี้ด้วยค่ะ
คิดไหมว่าแฟนชาวโคราชจะมาให้ความต้อนรับเยอะขนาดนี้
จริง ๆ ไม่ได้คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เลยค่ะ ตอนเดินเข้ามาคือช็อกกรี๊ดกันใหญ่เลย แล้วก็น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ ต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยที่เอาเวลามาเจอแอนวันนี้ค่ะ
วันนี้ก็ถือโอกาสว่ามาขอกราบขอพรคุณย่าโมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมากราบขอบคุณย่าโมที่อยู่ข้างๆแอนมาเสมอ ก็ต้องมาขอบคุณชาวโคราชทุกคนด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้อยากจะฝากขอกำลังใจแฟนโคราชเป็นภาษาโคราชนิดนึงได้ไหม พอได้ไหม
แอนพูดภาษาโคราชไม่ค่อยเป็นค่ะ
เออ อยากจะฝากขอกำลังใจยังไงบ้างคะ
ขอกำลังใจคนโคราชส่งช่วยเชียร์แอน
ก็ ฝากติดตาม แอนโทเนีย <laughs> ในjourney นี้ของแอนนะคะ แอนอาจจะพูดภาษาโคราชไม่ได้แต่ว่าใจอยู่ที่โคราชค่ะ
ขอโลโก้ของโคราชเมื่อกี้หน่อยครับ ชาวโคราช
อ๋อ สวัสดีพี่น้องชาวโคราช ฝากติดตามแอนด้วยเด้อ
ขอบคุณครับ